สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้มารีวิวหมูแดดเดียวค่ะ ที่ไอ้ ครูคำพันธ์เฉือนออกมาจาก หมูสามชั้นที่ทำแคบหมูเมื่อวานเนี่ยค่ะ มาตากออกมาทำ หมูแดดเดียวค่ะ ได้เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวครูคำพันธ์จะชั่งให้ดูนะคะ เนี่ย ใช้สูตรก็คืออันนี้คือ ได้4 กิโลค่ะ อันนี้ได้4 กิโลเนื้อ4 กิโล เราก็ใส่เกลือ4 ช้อน น้ำตาล4 ช้อน น้ำมันพืช4 ช้อนค่ะ แล้วก็ ผงนัวปลายช้อนค่ะ แค่นั้นค่ะ สูตรแล้วก็กระเทียม4 ช้อนค่ะ นี่ค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องทอดเบิ้งแล้ว อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะชั่งดูนะคะวรัญยูเอามาชั่งดูสิลูก เอาถุงมาใส่เลยลูกมา จะได้กี่กิโลเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่ค่ะ ทอดดูแล้วอร่อยมากเลยค่ะ รสชาติดีดีเนื้อแดงค่ะ นี่ค่ะ เนื้อแดงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะได้กี่ขีด FC ท่านใดต้องการที่จะสั่งซื้อ ทักมาได้เลยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ หมูแดดเดียวค่ะ หมูแดดเดียวที่เราเฉือนมาจากหมูสามชั้น อร่อยอร่อยนุ่มนุ่มค่ะ
ครับปู
เราขายในราคา กิโลกรัมละ400 บาทค่ะ กิโลกรัมละ400 บาท เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวจะให้ครูวรัญยูหลานชายอัดใส่ศูนย์บรรยากาศ
โหสุญญากาศไม่ใช่สุญบรรยากาศ
ใส่ศูนยากาศ ใส่ศูนยากาศว่าจะได้กิโลค่ะ FC มารอดูนะคะ นี่กำลังจะชั่งค่ะ สั่งจองสั่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูพันธ์ส่งทางไปรษณีย์ให้ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะส่งให้คุณพี่ที่จังหวัดเพชรบุรีก็จะมีแคบหมูค่ะ แคบหมูแล้วก็เนื้อแดดเดียวที่ทำจากเนื้อวัวค่ะ สูตรก็คือ เนื้อแดดเดียวก็สูตร1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1 อัตราส่วนถ้าเป็นเนื้อ1 กิโล แล้วก็เกลือป่น1 ช้อน แล้วก็น้ำมันพืช1 ช้อน น้ำตาล1 ช้อน แล้วก็กระเทียม โขลกก็ใส่2 ช้อนให้หอมๆค่ะ
เขาใส่มุมได้หรอก
อร่อยค่ะ ลองทานดูแล้วอร่อยอร่อย แล้วก็เนื้อแดงด้วยค่ะ เนื้อแดงเป็นแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง สั่งจองมาได้เลยนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะครูพันธ์จะส่งให้ แล้วก็ส่งที่อยู่มาด้วยค่ะ อันละครึ่งโลเหรอลูก ใส่ถุงละครึ่งกิโลค่ะนี่ค่ะใส่ถุงละครึ่ง
ถุงไซส์นี้ถุงไซส์นี้จะได้ครึ่งกิโล
ถุงไซส์นี้ก็ครึ่งกิโลเราจะมาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ ได้1ถุงแล้วค่ะ กิโลละ400 บาทนะคะ
เพื่อนเอาเทใส่นั้น
กิโลละ400 บาท
เอาเทใส่กระติกนั้น เอาเทใส่กระติกนั้น
เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวขายกิโลกรัมละ600 บาทค่ะเนื้อแดดเดียว600 บาทเพราะว่าคุณครูพันธุ์ซื้อเนื้อมา2 กิโล มาทำเนื้อแดดเดียวซื้อเนื้อวัวมา2 กิโลทำเนื้อแดดเดียวได้โลเดียวค่ะ FC ได้เดือนได้1 กิโลคุณพันธุ์ไม่ได้กำไรหรอกค่ะแต่ว่าอยากจะทำให้กับ FC ได้ดูค่ะวิธีการทำนะคะแล้วก็ ดูแล FC ด้วยค่ะขอบคุณที่ FC ได้มาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เนื้อวัวโลละ400นะคะเนื้อวัวเนื้อแดดเดียวโลละ400เนื้อหมูแบบนี้ค่ะเนื้อหมูติดมันเนี่ยค่ะกิโลกรัมละ400 บาทค่ะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตอนนี้มีสินค้าอยู่ค่ะมีสินค้าอยู่ มีสินค้าอยู่ ได้2 ถุงแล้วค่ะ ครูพัชรินไปไหนคะ น้องเตือนใจขอถาดด้วยอาเซียนก็ได้ลูกอาเซียนไปเอาถาดมาให้ยายอุดหนึ่งถาดนะลูกนะถาดใหญ่นะลูก เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ FC ดูค่ะ เดี๋ยวถาดปลาเข่ามาใส่ให้เบิ้งเด้อค่ะพี่น้องว่ามันจะได้หลายปันใด ฝีมือครูอำพันธ์นะคะดูเนื้อแดงแดงพี่น้องเป็นแซ่บกว่า อร่อยไม่ใส่สีไม่ใส่ซีอิ๊วขาวไม่ใส่ ผงนัวไม่ใส่อย่างอื่นนะคะเครื่องปรุงไม่ใส่อย่างอื่นเลยใส่แต่เกลือน้ำตาล เกลือน้ำตาลแล้วก็ อะไรนะ น้ำมันพืชอัตราส่วน1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1ถ้าเนื้อวัว4 กิโล เครื่องปรุงเกลือก็ต้อง4 ช้อน
เนื้อหมู
ถ้าเป็นไม่พูดถึงเรื่องเนื้อวัวก่อนถ้าเราจะทำเนื้อแดดเดียวเนี่ย ถ้าเนื้อวัว4 กิโลแล้วต้องใส่น้ำตาล4 ช้อน น้ำมันพืช4 ช้อนแล้วก็อะไรอ่ะกระเทียม4 ช้อน แล้วก็น้ำตาล4 ช้อนค่ะ อัตราส่วน1 ต่อ 1 ต่อ 1 ต่อ 1เลยค่ะพี่น้องเพิ่มขึ้นตามปริมาณของวัตถุดิบตามปริมาณของเนื้อได้ค่ะเด้อ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหรือเนื้อหมูสูตรเดียวกันเลยค่ะอันนี้คือสูตรของครูพันธ์ค่ะคิดค้นขึ้นมาเองว่าเราจะทำแบบไหนถึงจะอร่อย คิดค้นนวัตกรรมขึ้นมาเองค่ะโอเคก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะพี่น้องเห็นไหมว่าเราทำหลายๆครั้งเราจะได้สูตรแล้วก็ได้ความเป็นเชี่ยวชาญแล้วสามารถที่จะขยายผลให้กับ FC ได้ดูเป็นต้นแบบแคบหมูก็เหมือนกันค่ะแคบหมูก็เหมือนกันก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะที่ครูพันธ์ ส่งทำคลิป ทำ YouTube ให้กับ FC ได้ดูนั่นแหละค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ไปเปิดเบิ้งคลิปนะคะเด้อขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆเป็นพระคุณอย่างสูงเลยเด้อค่ะ ก็แถมๆไปเลยลูก เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ได้เท่าไหร่เนี่ยลูก ได้2 กิโลใช่ไหมคะ มันจะครึ่งต่อครึ่งเลยเนาะ นี่ค่ะ เนื้อหมู4 กิโลเราจะได้เราทำเป็นเนื้อแดดเดียวได้2 กิโลค่ะ มันจะเป็นครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะอัดสุญญากาศนะคะ ถุงเนี้ยครึ่งกิโลใช่ไหมคะ ก็ถุงละ200 บาทค่ะ ได้หลายหลายค่ะพี่น้อง หลายขนาดเลยค่ะเนี่ย ถุงละ200 บาท เยอะมาก FC ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูคำพันธ์ส่งให้ตามที่อยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พบกันคลิปหน้า เดี๋ยวอยู่บ้านอยู่ครับผม นี่ค่ะ ได้ทั้งหมด4 ถุงค่ะ ถุงละ200 บาทนะคะ ท่านใดสนใจก็ทัก สั่งจองมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูพันธ์จะส่งให้นะคะนี่ก็คือเป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ เราซื้อ3 ชั้นมาเราก็มาทำแคบหมู ทำแคบหมูแล้วก็มาทำเนื้อแดดเดียว แล้วก็ได้น้ำมันหมูด้วยค่ะ น้ำมันหมูเราก็ขายขวดละ50 บาทค่ะ ทำกับข้าวนี่ก็หอมหอมค่ะ ได้น้ำมันหมู4 ขวดค่ะ ได้น้ำมันหมู4 ขวด แล้วเราก็มาได้เนื้อแดดเดียวได้แคบหมู แคบหมูได้2 กิโล 2 กิโล2 ขีดค่ะ ได้2 กิโล2 ขีด ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวค่ะ นอกจากเราจะรับประทานในครัวเรือนแล้วเราสามารถที่จะจำหน่ายได้ค่ะ ขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะ ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ได้1 ถุงแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ไปดี
สวยเลิศเลยค่ะ นี่ค่ะ อัดสุญญากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ FC เนี่ยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ แดงสวย ถุงละ200 บาทค่ะ ได้เยอะมาก
เฮ็ดงานเจ้า
อร่อยหอมค่ะ
เฮ็ดงานกันเนาะว่าจังได๋ที่บ่เน่ามา
อันนี้ก็เดี๋ยวอัดเสร็จเดี๋ยวครูพันธ์จะให้ดูอีกทีนึงนะคะ